โอเคค่ะ คลิปต่อจากคลิปก่อนหน้านี้เนาะน้องขอแยกออกมาเพราะว่าไหมทองอ่ะมีมีมีเยอะใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวน้องจะจะได้แบบทำคลิปให้เห็นแบบชัดๆกันไปเลยเนาะสำหรับเกรดนี้นะคะนี่เลยไหมทองเกรดเกรดน้ำดีใช่ไหมบางคนชอบเกรดเรียกว่าเกรดน้ำร้อยใช่ไหมไซส์ประมาณเจ็ดมิลค่ะติดแร่เฮมาไทต์สวยมากนี่เลยค่ะนี่นี่แล้วไหมขึ้นเป็นแพรนี่เลยค่ะเดี๋ยวนี่ใส่โชว์เห็นไหมไหมเฮมาไทต์ขึ้นแบบสวยมากมากเลยค่ะไซส์เจ็ดมิลตัวนี้น้องโรตีจัดโปรให้ สองพัน บาทนะคะไหมทองติดแร่เฮมาไทต์สวยมากแล้วก็เกรดใสค่ะนี่เลยสวยแบบใส่แล้ววิ้งเด่นขึ้นมาเลย สองพัน นะคะสำหรับโปรเดือนเมษายนนะคะน้องโรตีก็ยังจัดส่งให้ฟรีแล้วก็เก็บปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มนะคะโอเคสำหรับไหมทองก็คือเอ่อเป็นหินที่เสริมในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินยกระดับทางด้านฐานะทางการเงินอย่างนี้ใช่ไหมตามความเชื่อเนาะของแต่ละคนแต่ส่วนใหญ่เนาะก็อยากจะบอกไว้เสมอว่าให้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดทำให้ดีแล้วก็คิดดีทำดีพูดดีและสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นค่ะเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเชื่อน้องค่ะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้แน่นอนเลยเราเราจะไม่โฆษณาเยอะใช่ไหม <laughs> เดี๋ยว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 จะแบบว่าเอ่อเดี๋ยวจะปิวใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวจะบินอีกใช่ไหมโอเคโอเคเอาตามนี้แล้วกันก็คืออ่าใครที่แบบว่าได้เจรจาเยอะๆไหมทองก็ดีเยี่ยมเลยค่ะช่วยได้เยอะเลยเจรจาค้าขายยอดปังๆอย่างเงี้ยค่ะโอเคไหมทองอันนี้ไซส์ประมาณ เจ็ดจุดห้า นะคะอันนี้จะไม่ติดแร่แต่ว่าไหมเรียงแคทอายสวยเหมือนกันค่ะนี่เลยอ่ะให้เห็นกันชัดๆเดี๋ยวน้องให้เห็นชัดๆนี่เลยค่ะชิ้นนี้ก็จัดโปรให้ชิ้นละ สองพัน เหมือนกันเนี่ยไหมเขาจะเป็นแพรๆเลยโอเคเผื่อพี่ๆชอบเกรดนี้เนาะโอเคต่อไปไซส์ประมาณแปดมิลแปดมิลนะน้องมีหลายชิ้นเหมือนกันนี่เลยค่ะไซส์แปดมิลไหมชัดเหมือนกันนี่ไซส์แปดมิลน้องจัดโปรให้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะส่งฟรีเหมือนกันนะคะนี่เลยค่ะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เนาะแล้วก็มีไซส์สิบมิลสิบมิลรู้สึกว่าได้มาทั้งหมดสี่ชิ้นไหม ไซส์สิบมิลเนี่ยค่ะ ไหมเต็ม ไหมเต็มทุกเม็ดเลยค่ะ ไหมเต็ม สี สีจริงๆจะเหลืองกว่านี้เยอะเลยนะ เหลืองแบบสวยมาก อันนี้แบบแสงปกติก็จะออกมาประมาณนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราแอบ แอบดู อ่ะ สีปกติเขาบางทีแสง นี่เลยค่ะ ไซส์ เนี่ย สีเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ สีจริงๆนะ สีจริงๆจะประมาณนี้เลย อ่ะ บางทีแสงมันทำให้สีมันดูแบบซีดและจืดไป ไซส์สิบมิลน้องโรตีจัดโปรให้ที่ สองพัน นะคะ สองพัน บาทนี่เลย สวยสวยค่ะเนี่ย ไหมชัด แล้วก็มีชิ้นนี้ ไซส์สิบสอง เส้นนี้ยังอยู่ สองพันห้าร้อย เหลือเส้นเดียวนะ ใครรับก็บอก ถามว่าไหมเต็มไหม ไหมเต็มเหมือนกัน แต่ว่าขอคนรอบแขนไม่เกินสิบ สิบแปดถึงสิบแปดอะค่ะ ส่วนใหญ่น้องๆคิดว่าน่าจะรอบแขนไม่เกินสิบแปด เพราะว่าชิ้นนี้มารอบแขนจะเล็กนิดหนึ่ง สิบแปด สิบแปดจุดห้า สิบเก้า เงี้ยจะใส่ได้ค่ะ โอเค แล้วก็มี สิบสอง มิลเกรดนี้ สี่พันห้าร้อย บาท เริ่มเริ่มแร่ แร่เฮมาไทเริ่มขึ้นด้วย เดี๋ยวให้ดูชัดๆ ที่จริงสีเขาเนี่ยค่ะ สีก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่า สีสวยไหมชัดนี่เลยค่ะ เกรดใสไหมเต็มทุกเม็ดค่ะ นี่เลยค่ะ สี่พันห้าร้อย บาท เนี่ยค่ะ โชว์ความสวย ประมาณนี้ รอบนี้ก็จะมีไหมทองอยู่ ไซส์ เจ็ดมิล แปดมิล สิบมิล แล้วก็ สิบสอง พี่ๆสามารถลองสอบถามเข้ามาได้ แล้วเดี๋ยวน้องอ่ะ ส่ง ส่งภาพหรือคลิปวิดีโอหรือถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ว่าพี่ๆอยากสนใจชิ้นไหน เพราะแต่ละชิ้นน่ะก็จะมีเอกลักษณ์ใน ใน ในตัวที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โอเค คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวยรวยเฮงทุกคนนะคะ